สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเหยียบแป้นเบรกนะครับในการวางเท้านะครับ ระหว่าง คันเร่งและก็เบรกนะครับ เราจะมีวิธีการวางยังไงนะครับ ระหว่างการวางเท้านะครับ position ของเท้านะครับ วิธีการก้าวนะครับ การสืบเท้านะครับ เข้าไปกดเบรกสืบยกเท้ามาเติมคันเร่งนะครับ เราจะมีวิธีการยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ การวางตำแหน่งเท้านะครับ ก็นะครับทั้งเท้าซ้ายนะครับ ก็จะวางอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ที่พักเท้านะนะครับ เท้าซ้ายนะครับนี่ครับ เราก็จะวางอยู่นี้นะครับ พี่ตั้มทำไมต้องวางตรงนี้นะครับ เวลาเราเข้าโค้งนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เท้านี้นะครับเป็นจะเป็นตัวยันนะนะครับ ตัวยันเพื่อให้เรานะครับ ทรงตัวได้อยู่นะครับ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าเราเบรกอย่างกระทันหันนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะเป็นเท้านะครับ เท้าไว้วางนะครับ ไว้ยันนะครับเพื่อให้เรานะครับ ทรงตัวได้อยู่นะครับ เวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยเวลาเราเบรกนะครับ ก็เท้าวางไว้ตรงนี้นะครับอ่านะครับ แล้วก็ส่วนเท้าขวานะครับนะครับตำแหน่งการวางเท้านะครับนะครับ ก็จะนะครับก็จะอยู่นะครับตรงกลางระหว่าง คันเร่งแล้วก็เบรกนะครับนะครับ ค่อนข้าง ก็คืออยู่ตรงกลางนะครับ เอาส้นเท้านะครับ ส้นเท้าส้นเท้าวางไว้ตรงพื้นนะครับ แล้วก็เวลา เท้าเหยียบ คันเร่งนะครับ ก็ใช้ช่วงปลายเท้านะครับ เหยียบคันเร่งนะครับ เวลาโยกนะครับ มาที่เบรกเราก็ยกมานะครับ จะยกมาทั้งเท้านะครับ ยกเท้าขึ้นมา หรือจะเอาเท้านะครับ แตะเอาส้นเท้านะครับ ยึดกับพื้นแล้วก็โยกตรงปลายเท้านะครับ มาแตะที่ เบรกก็ได้ครับดูตัวอย่างนะครับนี่ครับ อันนี้เรา เราวางเท้าไว้ที่ตรงกลางระหว่างคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับอ่านะครับ เวลาเรา สืบเท้านะครับ สืบเท้าจากคันเร่งมาที่เบรกนะครับเราก็แค่นะครับยกปลายเท้านะครับมาที่เบรกนะนะครับ ยกปลายเท้ามาที่เบรกนะครับ ส้นเท้านะครับ ส้นเท้านะนะครับ ส้นเท้ายังอยู่กับพื้นนะครับนะครับ เวลาเราเวลาเวลาเราโยกมานะครับ หรือนะครับเพื่อนๆนะครับ บอกโอ้พี่ตั้มไม่ถนัดเลยนะครับ ยกทั้งเท้าได้ไหมก็ได้ครับนะครับ เราสามารถยกทั้งเท้ามานะครับ แล้วก็มาแตะที่เบรกได้เลยนะครับอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถนะครับยกเท้านะครับ ยกเท้าทั้งเท้านะครับ ไปที่คันเร่งก็ได้ครับนะครับ อ่าทีนี้แต่ข้อสำคัญก็คือว่า เวลาเราแตะเบรกหรือแตะคันเร่งแล้วนะครับ เราต้องให้ส้นเท้านะครับนี่ครับส้นเท้า จิกอยู่กับพื้นนะนะครับ ใช้ส้นเท้านะครับ จิกอยู่กับพื้นนะครับ พี่ตั้มจิกพื้นทำไมครับทำไมต้องใช้ส้นเท้าจิกกับพื้นนะครับ อย่างนี้ครับ เวลาเราขับรถเนี่ยครับ เวลาเราแตะคันเร่งเนี่ยครับ เราเติมคันเร่งเนี่ยเราเติมคันเร่งนะครับ เวลาเราเติมคันเร่ง เราเวลาเรากดคันเร่งนะครับ เท้าเราไม่มีที่ยึดนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะกดแรงกดน้อยเท่าไหร่ เราไม่สามารถคาดเดาได้นะนะครับ แล้วเวลาที่เรา เหยียบเบรกเหมือนกันครับนะครับ เวลาเราเหยียบเบรกนะครับ ตอนที่เราเหยียบเบรกนะครับ ส้นเท้าเรานะครับ จิกอยู่ที่พื้นนะนะครับ เราก็จะสามารถนะครับ กะ แรงกะแรงเบรกนะครับก็คือเรากะแรงที่กดลงไปแป้นเบรกได้นะครับถ้าเรามีตัวยึดนะคือส้นเท้าเนี่ยส้นเท้าเรายึดไว้นะครับยึดกับพื้นไว้นะครับมีที่จับนะครับ เหมือนกันครับเวลาเรา มีที่จับนะครับ เท้าเราก็จะกะตำแหน่งในการเบรกได้นะนะครับเมื่อเรากะตำแหน่งในการเบรกได้ปุ๊บเนี่ยเวลาเบรกก็จะ smooth กว่านะครับเวลาเบรกก็สั่งได้ดั่งใจนะครับนะครับเวลาเราเวลาเรายกเท้านะครับ เวลายกเท้าไปที่คันเร่งนะครับ มันก็จะทำให้เรากะถูกเพราะว่าเรามีจุดยึดนะครับเรามีจุดยึดเรามีจุดจับแล้วนะครับก็คือใช้ ใช้ส้นเท้านะครับในการจับพื้นนะครับ นั่นคือเมื่อส้นเท้าจับพื้นนะครับเรามีจุดยึดแล้วนะครับเราก็จะมั่นใจเราก็จะกะได้ถูกว่าเอียงประมาณนี้นะครับเอียงประมาณนี้ไปที่เร่งเอียงประมาณนี้ไปที่เบรกนะครับเราจะมีจุดยึดนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆยกนะครับยกเท้าแล้วก็เหยียบเบรกโดยที่ส้นเท้านะครับลอยอยู่นะครับเพื่อนๆจะกะน้ำหนักเบรกไม่ถูกนะครับคันเร่งเหมือนกันครับถ้าเรายกเท้านะครับยกเท้าทั้งเท้านะครับไปที่คันเร่งเลยนะครับเราจะกะแรงเราจะกะแรงกดไม่ถูกนะครับแต่ถ้าเราส้นเท้านะครับจิกอยู่กับพื้นนะครับ เมื่อเรา เอาส้นเท้าจิกกับพื้นนะครับเราจะรู้เราจะมี แรงยึดนะครับคือส้นเท้าเนี่ยยึดกับพื้นนะครับเมื่อเรากดปลายเท้าเราจะรู้ได้ว่าประมาณไหนนะครับเพราะว่ามันมีจุดยึดแล้วนะครับมีจุดยึดในการ ยึดเอาส้นเท้ายึดพื้นนะครับ เมื่อมีจุดที่เราสามารถยึดเรียบร้อยอย่างมั่นคงนะครับปลายเท้าเราก็สามารถกดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะนะครับเราจะรู้แรงกดนะครับเราจะรู้ว่ากดแค่ไหนประมาณไหนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับยกทั้งเท้าเลยนะครับอ่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะนะครับในในทริคส่วนตัวผมนะนะครับก็คือส้นเท้าผมจะอยู่กับพื้นนะครับส้นเท้าผมอยู่กับพื้นนะครับเวลาเราเลื่อนนะครับ เวลาเราเลื่อนนะครับผมก็จะนะครับตวัดปลายเท้านะครับมาที่มาที่เบรกนะนะครับมาที่เบรกนะครับเวลาเราตวัดปลายเท้ามาที่เบรกเนี่ยนะครับมันก็จะง่ายกว่านะครับแล้วก็เวลาเรา เราใช้พลังงานน้อยกว่านะครับถ้าเรายกทั้งเท้านะครับแล้วก็กดลงไปนะครับเท้าเราลอยอยู่กับพื้นนะครับ เวลาเรา กดลงไปเราจะไม่ เราจะไม่รู้ว่าน้ำหนักกดมันประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราเท้าเราจิกอยู่ที่พื้นนะนะครับเท้าเราจิกอยู่ที่พื้นเราจะมี จุดยึดนะครับจุดยึดคือส้นเท้านะครับส้นเท้ายึดพื้นอยู่นะครับยึดยึดติดอยู่กับพื้นนะครับ ดังนั้นเราจะใช้ปลายเท้าในการกดนะครับเราก็จะคล้ายๆว่านะครับใช้ใช้ปลายเท้ากดแล้วพอปลายเท้ากดนะครับมันจะทำให้เรานะครับ กะน้ำหนักได้อย่างถูกต้องนะนะครับก็เป็นทริคส่วนตัวผมนะเพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ดูนะครับในการ เหยียบคันเร่งนะครับแล้วก็เหยียบเบรกนะนะครับ อ่าทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับบอกโอ้พี่ตั้มมัน ค่อนข้างลำบากนะนะครับบางทีมือใหม่ยังไม่รู้ก็ลองฝึกดูครับนะครับก็ใช้ส้นเท้านะครับจิกอยู่กับพื้นนะนะครับจิกอยู่กับพื้นแล้วก็เหยียบคันเร่งนะครับแล้วก็ยกมาที่เบรกนะครับสับไปสับมาอย่างนี้นะครับเหยียบจนเราจำ feeling ได้นะครับเหยียบเนี่ยสับไปสับมานะครับ เอ่อถ้าเพื่อนๆนะครับที่มาฝึกกับผมนะครับผมก็จะให้ทำอย่างนี้นะนะครับฝึกจนจนกว่ากล้ามเนื้อจะจำได้ก็ ราวๆครึ่งชั่วโมงครับฝึกไปหยุดไปนะครับเนี่ยเนี่ยสับไปสับมานะครับสับไปสับมานะครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับนะครับ ฝึกไปฝึกมานะครับ แล้วก็เวลาเราไม่มั่นใจใช่ไหมครับ เรายกยกเท้ามาที่เบรกใช่ไหมนะครับ พอยกเท้ามาที่เบรกเนี่ยนะครับ เรา โดยปกติแล้วนะครับ เบรกมันจะอยู่สูงกว่าคันเร่งนะครับ เวลาเรายกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เวลาเวลายกเท้าจากคันเร่งนะครับ มาที่เบรกนะครับ มันก็จะใช้ปลายเท้ากระดกมานะครับ ปลายเท้ากระดกมานะครับ แค่ปลายเท้าครับ ส่วนส้นเท้าเราก็จิกอยู่ที่พื้นนะครับ มันจะทำให้เรานะครับฝึก กล้ามเนื้อให้เราจำได้นะครับ แล้วก็เวลาเราสลับเท้าเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องยกทั้งเท้านะครับ ถ้าเรายกทั้งเท้านะครับ มีทั้งน่อง มีทั้งเท้า มีทั้งปลายเท้านะครับ มีทั้งต้นขา มีทั้งหัวเข่านะครับ ไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเมื่อยล้านะครับ ยิ่งนะครับช่วงรถติดๆนะ ผมบอกไว้เลยนะครับ ยิ่งช่วงรถติดๆนะนะครับ เพื่อนๆนะครับ สับนะครับ สลับไปสลับเท้านะครับ จากคันเร่งมาเบรกนะครับ จากเบรกไปคันเร่งสับไปสับมาในช่วงรถติดๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆยกทั้งเท้านะครับ โอ้โห มันใหม่ๆเนี่ยน่องปวดแน่นอนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆขับรถตามต่างจังหวัดนะครับ ขับรถต่างจังหวัดอาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ได้ขับรถในเมืองนะครับ ขับรถอ่าเป็นคนขับรถในเมือง เป็นคนขับรถในตัวจังหวัดนะครับ ที่มีรถติดบ่อยๆนะครับ การใช้ส้นเท้านะครับจิกกับพื้นนะครับ แล้วตวัดแค่ปลายเท้านะครับ เราจะออกแรงแค่ปลายเท้านะครับ แล้วก็มีการเหวี่ยงเท้านิดหน่อยนะครับ อันนี้จะไม่เมื่อยนะครับ และเวลาเพื่อนๆออกต่างจังหวัดช่วงเทศกาลรถติดๆนะครับ ปีใหม่สงกรานต์นะครับ โอ้โห ผมบอกได้เลยนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวครับ น่องนี่แบบปั้นมาแล้วนะครับ นะครับ คือถ้าเกิดเรายกทั้งเท้านะครับ เหยียบไปเหยียบมานะครับ โอ้โห ขานี่คือระบมนะครับ กว่าจะถึงบ้านนะครับ ผมบอกเลยว่าน้ำมันมวยนี่หมดเป็นขวดแน่นอนครับผมนะครับ แต่ถ้าเราใช้ส้นเท้านะครับจิกนะครับ ส้นเท้าจิกปุ๊บ เราใช้เท้าปลายเท้าแค่ตวัดนะครับ เราไม่ต้องออกแรงเยอะครับ เราออกแรงแค่ปลายเท้านะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็จะไม่เมื่อยนะครับ วิธีนี้ถ้าเพื่อนๆทำนะครับซ้อมไว้ก่อนนะครับ วิธีทำก็จะทำให้เรานะครับ เท้าเราชินขาเราชินนะครับ ส้นเท้าจิกปลายเท้ากดคันเร่งหรือเบรกนะครับ ก็จะทำให้เราขับรถได้นิ่มนวลมากขึ้นครับ เวลาเติมคันเร่งนะครับ ก็ค่อยกดนะครับ ใช้เท้าจิกนะครับ แล้วก็ค่อยกดลงไปนะละเมียดอย่างนี้นะครับนี่ครับละเมียดอย่างนี้นะครับ นี่คือแป้นเบรกนะนะครับ นี่คือแป้นเบรกนะครับพอเรากดนะครับ เหมือนกับเหมือนเราเค้นละเมียดละเมียดอย่างนี้นะครับนะครับ กดลงไปอย่างนี้นะครับ มันจะนิ่มกว่าครับ แต่ถ้าเรายกเท้าเนี่ย เราไม่มีตัวยึดนะครับ เราไม่มีตัวยึดนะ เรากดลงไปปุ๊บ มันก็ก็ตามแรงกดเลยนะครับ เราก็จะกระชากอย่างนี้นะครับแล้วรถมันจะไม่นุ่มนวลนะครับ เราก็จะเป็นคนขับรถที่ไม่นุ่มนวลนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลานะครับที่เราขับรถนะครับ ก็ใช้ส้นเท้าจิกที่พื้นนะครับ แล้วก็ใช้ปลายเท้านะครับละเมียดกดเอาครับ เวลาเบรกเหมือนกันครับ เรายกเท้าอ่ายกเท้านะครับ จากคันเร่งนะครับ มาที่เบรกปุ๊บนะครับ เรากดนะครับ ใช้ปลายเท้ากดนะครับ อย่างละเมียดนะครับ ปุ๊บนะครับ เนี่ยมันจะเป็นทำให้เราแบบนุ่มนวลมากขึ้นเวลาเบรกนะครับ ก็เวลาเราขับรถไปกับผู้ใหญ่นะครับ เวลาเราขับไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราเบรกกระโชกโฮกฮากอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่เขาไม่ดีแล้วนะครับ เกิดอาการเวียนศีรษะเกิดอาการคลื่นไส้นะครับเกิดอาการเมารถนะครับแต่ถ้าเราเบรกนิ่มๆนะครับโดยที่เขาไม่รู้ว่าเราเบรกด้วยซ้ำนะครับจะทำให้เขาขับรถได้อย่าง smooth อยู่กับเราได้นานๆนะครับเราก็จะขับรถได้ระยะทางมากขึ้นเพราะเขาไม่ได้เมารถเขาไม่ได้เวียนหัวเขาไม่ได้แบบกระจึกกระจักอย่างนี้นะครับดังนั้นก็ฝากเพื่อนๆนะครับไว้เป็นแนวทางนะครับว่ามือใหม่นะครับ วิธีการวางเท้าวิธีการเหยียบเบรกวิธีการเหยียบคันเร่งเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆลองเอาไปซ้อมดูนะนะครับวางเท้านะครับสลับไปสลับมานะครับระหว่างคันเร่งกับเบรกนะครับปึ๊บปึ๊บสับไปนะครับนั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับนั่งฝึกไปนะครับอ่าหัดหัดไปสักร้อยสองร้อยทีนะครับอ่าจริงๆนะครับร้อยสองร้อยทีเลยนะครับสับไปนับหนึ่งเอ่อก็คือนะครับวางเท้าจากคันเร่งใช่ไหม สับจับเบรกแล้วกลับมาทางคันเร่งนับหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่สับไปมานี่ครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับสับไปสับมานี้นับไปเรื่อยๆครับนะครับโอเคช่วงแรกๆอาจจะอืมโหปวดนะครับพอพอเท้าเราเริ่มชินนะครับเท้าเราบิดได้ถูกต้องนะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เท้าเราบิดนะครับส้นเท้านะครับเราจิกอยู่กับพื้นนะครับเรากะจังหวะถูกนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับพอพอเท้าเราชินกล้ามเนื้อเราจำได้นะครับนะครับต่อไปเราก็ใช้แรงได้น้อยลงนะครับวิธีการเบรกเราก็จะ smooth มากขึ้นวิธีเติมคันเร่งเราก็จะเติมคันเร่งได้ smooth มากขึ้นไม่กระโชกโฮกฮากนะครับวิธีขับรถเราก็จะขับอย่างนุ่มนวลเบรกอย่างนุ่มนวลนะครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับแล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลายกเท้านะครับจาก คันเร่งนะครับมาที่เบรกนะครับ เบรกมันอยู่เหนือกว่าคันเร่งนะครับเพื่อนๆจำไว้เสมอเลยนะครับ เบรกมันจะอยู่สูงกว่าคันเร่งนะครับคันเร่งมันจะอยู่ต่ำกว่านะครับเวลาอ่าเวลาเรายกเท้าจากคันเร่งมาที่เบรกนะครับเราต้องยกเท้าด้วยนะครับเราต้องยกเท้าขึ้นมาแล้วก็เบรกได้เลยนะครับยกเท้ายกเท้าขึ้นมาเหนือหน่อยนึงนะครับ นะครับยกเท้าขึ้นมาปุ๊บเหนือหนึ่งเหนือมันเหนือเบรกแล้วก็ค่อยกดนะครับ นะครับดังนั้นเวลาที่ ผมสอนนะครับผมบอกเสมอว่าถ้าไม่มั่นใจยกเท้ามารอที่เบรกยกเท้ามารอที่เบรกคำว่ายกนะยกเท้ามารอที่เบรกนะครับเพราะว่าเบรกมันอยู่เหนือกว่าคันเร่งนะครับดังนั้นเวลาฉุกเฉินนะครับ ถ้าเพื่อนๆเท้ายังอยู่คันเร่งอยู่เลยนะครับแล้วทีนี้นะครับ เท้าเรา เวลาเราเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเรายกเท้าจากคันเร่งนะครับมาที่เบรกนะครับ ถ้าเราไม่ชินนะครับเรายกเท้ามานะครับมันจะติดกับคันเร่งเอ้ยมันจะติดกับเบรกนะครับติดกับเบรกดังนั้นเวทีเวลาที่เราเหยียบอย่างอย่างฉุกเฉินนะครับ เราพอเราเหยียบอย่างฉุกเฉินว่ามีอะไรมาตัดหน้ารถเราเราเบรกกระทันหันนะครับการที่เรายกเท้าจากคันเร่งมาที่เบรกมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเพื่อนๆหัดไม่ชินนะครับมันจะเท้าเราจะติดที่เบรกเพราะว่าเบรกมันอยู่สูงกว่าคันเร่งนะครับดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจในการขับรถสถานการณ์ด้านหน้าคาดการณ์แล้วไม่ไม่เป็นที่น่าไว้ใจหรือว่า เอ๊ะสอบเวลว่า มันไม่น่าไว้ใจหรือว่ามีมอเตอร์ไซค์วิ่งตัดหน้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์จะจ่อออกมาหรือว่าหมาเดินอยู่กลางถนนเราไม่มั่นใจนะครับ หรือว่ารถเปิดไฟเลี้ยวขวาไอ้ฝั่งซ้ายก็จะไอ้มอเตอร์ไซค์ก็จะจ่อออกมานะครับเรายกเท้ามารอที่เบรกเลยนะครับ นะครับ ยกเท้ามารอที่เบรกเลยนะครับ ยกเท้ามารอที่เบรกปุ๊บพร้อมที่จะเบรกได้ทันทีนะครับ ซึ่งตอนที่เรายกเท้าเนี่ยรถยังไหลอยู่ ไม่ต้องกลัวครับ รถมันยังวิ่งมาด้วยความเร็วของมันอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินปุ๊บ เท้าเราเบรกได้เลยนะครับ เรากดได้เลยนะครับ เพราะว่าเท้าเราจอดอยู่ที่เบรกแล้วนะครับ พอไม่มั่นใจก็มีอะไรตัดหน้าปุ๊บเรากดได้เลยนะครับ เรากดได้เลยจริงๆครับ แต่ถ้าเรายกเท้ามาจากคันเร่งนะครับ มาที่เบรกเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชินนะครับ เบรกมันอยู่เหนือกว่าคันเร่งนะครับ พอยกมาปุ๊บไม่ทันนะครับ มันเท้าก็จะติดที่เบรกนะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เตือนไว้นะครับว่าอ่าไว้เป็นแนวทางนะครับว่าเวลาเราที่เราจะเหยียบนะครับเหยียบเหยียบเบรกถ้าเราไม่มั่นใจอย่ายกเท้ามารอที่เบรกได้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติให้ชินเลยนะครับ ให้ชินเลยนะครับ ให้ให้ให้เราติดเป็นนิสัยเลยนะครับ ไม่มั่นใจยกเท้ามารอที่เบรกเลยนะครับ ยกเท้ามารอที่เบรกเลยนะครับ ไม่ว่าจะความเร็วเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราสามารถเบรกได้เลยนะครับ จริงๆครับ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ หัดฝึกนะครับ ฝึกนะครับ ฟังผมพูดแล้วเอ้ยจำเฮ้ยพี่ตั้มบอกยกเท้ามาที่เบรกแต่ไม่ฝึกกล้ามเนื้อมันจำไม่ได้นะครับ ต้องฝึกนะนะครับรบกวนแล้วก็มานั่งฝึกนะครับ ลองเหยียบสลับเบรกเหยียบไปเหยียบมาครับเหยียบเหยียบจน ความรู้สึกนะครับของขาเนี่ยกล้ามเนื้อมันจำได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณสุภาพสตรีนี่ผมเตือนไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่คือมีเพื่อนๆนะครับ ถึงขั้นโทรมาถามผมเลยนะครับ ขับรถอยู่ นะครับ ไม่ถนัดใส่รองเท้าส้นสูง นะครับ ไม่ถนัดเลยใส่รองเท้าส้นสูง นะครับ ก็ถอดไว้นะครับ ถอดเลยถอดไว้แล้ววางไว้ข้างๆขาซ้ายนะครับ พอเบรกไปเบรกมาขับออกไปออกมาปุ๊บรองเท้าไหลไปอยู่ใต้เบรกนะครับ แล้วพอเกิดอุบัติเหตุนะครับ มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าจะเบรกเบรกไม่ทันครับ กดเบรกยังไงก็กดไม่ลงครับ เพราะว่ารองเท้ามันไปขัดอยู่ใต้เบรกนะนะครับ กดยังไงก็ไม่ลงนะครับ ก็ไปชนรถมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับ นะครับ ดีที่เดชะบุญที่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอะไรมากนะครับ เพราะว่าความเร็วมันก็ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ด้วยความตกใจนะครับ พอเหยียบเบรกแล้วมันกดไม่ลงครับ ก็ปั้งนะครับกว่าจะรู้ตัวนะครับ ก็ชนเขาล้มไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับสุภาพสตรีนะนะครับอ่าเมื่อแบบพี่ตั้มหนูไม่ถนัดใส่รองเท้าส้นสูงขับรถทำยังไงดีหนูหนูก็เลยถอดนะครับ ถ้าจะถอดนะครับนะครับ ยกเท้าอ่ายกรองเท้าขึ้นมานะครับ ยกรองเท้าขึ้นมาครับ แล้วไปวางไว้ตรงฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตรงวางเท้านะครับ ฝั่งผู้โดยสารวางไว้นะครับ ห้องอ่า ฝั่งเรานะครับ ห้ามมีอะไรเด็ดขาดนะครับ ห้ามมีอะไรวางไว้เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าส้นสูงรองเท้าแตะ ขวดน้ำที่เราไปเติมนะครับ ตามปั๊มน้ำมันนะครับ ที่เขาแถมน้ำมานะครับ หรือว่ากล่องอะไรก็ตามนะครับ ห้ามมีอะไรมาวางไว้เด็ดขาดนะครับ เราไม่รู้ล่ะนะครับ ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีมันไหลไป ตรง แป้นเบรกนะครับ เหยียบเบรกไม่ลงปุ๊บนี่คือ จบเลยนะครับ นะครับ จบเลยจริงๆครับ อุบัติเหตุข้างหน้านี่เบรกไม่ลงนี่คือ ปั้งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเสียชีวิตมามันก็ไม่คุ้มค่านะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ มีของอย่าวางไว้ตรงฝั่งเรานะครับ ไปวางไว้ฝั่งผู้โดยสารนะนะครับ นะครับ หรือโอ้ถ้ามีผู้โดยสารนั่งอยู่นะครับ ก็เอื้อมมือไปข้างหลังนะครับ แล้วก็วางไว้นะครับ วางไว้ตรงนี้ก็ได้ฝั่งนู้นอ่าฝั่งนู้น ฝั่งนี้นะครับ วางได้ครับนะครับ วางได้นะครับ พอ ถึงที่หมายนะครับ จะใช้จะเราจะเราจะใช้เราจะใส่รองเท้านะครับ นะครับ แล้วก็เอื้อมมือไปหยิบนะครับอ่ามาปุ๊บแล้วก็วางแล้วก็ใส่นะครับ ถ้าใส่ไม่ถนัดนะครับ เอื้อมมือลงด้านล่างนะครับแล้วเลื่อนเบาะไปด้านหลังครับปึ๊บอ่า เราก็มีพื้นที่เยอะนะครับ มีพื้นที่เยอะระหว่างพวงมาลัยกับตัวรถนะครับ เราสามารถก้มใส่ได้นะครับ อันนี้ก็ อาจจะดูอาจจะดูว่าเออวุ่นวายนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ มีชีวิตถึงปลายทางดีกว่า ไม่มีชีวิตแล้ว ถึงที่ไม่ถึงที่หมายนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการเหยียบคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรกนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ในการ เหยียบคันเร่งและก็เบรกนะครับ เพื่อนะครับไม่ให้สับสนนะนะครับ แล้วก็เพื่อการใช้งานที่อย่างถูกต้องนะครับ ก็เป็นวิธีแนวทางนะครับ ในการ เหยียบคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรกนะครับ ในการวางเท้าวางตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับสำหรับมือใหม่นะนะครับ ในการวางเท้านะครับ ถ้าเราวางอย่างถูกต้องนะครับ เวลาขับรถนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับ ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เวลาเราเหยียบเบรกนะครับ เวลาสืบเท้ามาที่เบรก สืบเท้ามาที่คันเร่งนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับ วางเท้าได้ดีขึ้นทำให้เราขับรถได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็นะครับหวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่นะนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ